สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปความรู้จาก Website DwThai.Com นะครับ คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับนะจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้ง ซี เอ็ม เอส สักตัวหนึ่งนะครับผมนะนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะระบบ ซี เอ็ม เอส หรือ Content Management System เนี่ยนะฮะได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะครับนะในการทำเว็บไซต์นะครับนะมันเป็นระบบที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนโปรแกรมเองนะสำหรับคนที่อยากมีเว็บเว็บเว็บไซต์นะครับนะคนที่อยากมีเว็บไซต์เนี่ยบางทีก็ไม่ต้องมานั่งเขียนโปรแกรมเองแบบที่ผมเคยสอนในคลิปอื่นๆมาก็ได้ ก็ใช้เป็นลักษณะตัวระบบ ซี เอ็ม เอส นะครับผมนะอย่างที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม เอส ที่ชื่อว่า Joomla นะครับผมนะโดยที่ผมจะพูดถึงเรื่องการติดตั้ง Joomla นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะนะโอเคนะครับผมนะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับนะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ tool หรือโปรแกรมอะไรอย่างไรนะครับนะในคลิปชุดนี้นะครับนะเนื่องจากว่าการใช้งาน Joomla เนี่ยมันก็จะมีได้หลาย tool นะก็แล้วก็แล้วก็แล้วแต่ว่า เราจะเลือกใช้อะไรนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะผมแนะนำใช้ตัว XAMPP นะคือ X XAMPP ตัวนี้นะครับนะซึ่งเป็น tool ที่มันรวมชุดการ พัฒนาภาษา PHP นะเนื่องจากว่า Joomla มันก็พัฒนาขึ้นมาจากภาษา PHP นะ ตัว XAMPP นี่ก็จะรวมนะชุดในการพัฒนาภาษาพวก PHP พวก Web Server PHP Interpreter Database MySQL รวมไว้อยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมนะจะติดตั้ง Joomla เนี่ยก็ต้องมีพวก Web Server มีตัว PHP Interpreter แล้วก็ในส่วน MySQL นะครับนะต้องมีก่อนนะในที่นี้เราก็จะใช้ตัว XAMPP ตัวนี้นะซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยสำหรับตัว XAMPP ตัวนี้นะฮะผมจะไม่พูดถึงวิธีการติดตั้งในคลิปนี้นะเนื่องจากว่าที่ ช่องของ DwThai.com เนี่ยใน YouTube เนี่ยทำออกมาแล้วนะครับนะสำหรับตัว XAMPP ตัวนี้นะครับนะวิธีการติดตั้ง XAMPP ตัวนี้ทำออกมาแล้วยังไงเสียเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็น pop link ให้นะครับนะที่ YouTube เนี่ยคุณก็คลิกลอง ลองเข้าไปดูแล้วกัน ถ้าเกิดเครื่องใครยังไม่ได้ติดตั้งตัวนี้ไว้ แต่ถ้าเกิดใครติดตั้งตัวตัวนี้ไว้แล้วคือตัว XAMPP ไว้แล้วเนี่ยก็ดูเฉพาะในส่วนของการติดตั้ง Joomla ในคลิปนี้ได้เลยนะโอเคนะครับผมนะโอเคตัว XAMPP นะเราจะใช้ตัว XAMPP สำหรับคลิปนี้ อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้แน่นอนครับเราจะเรียนรู้เรื่อง Joomla เราก็ต้องมีตัว Joomla นะครับนะ Joomla ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ หรือวิธีการติดตั้งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็น Joomla สาม นะครับนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือ tool สองตัวที่เราใช้ก็คือมีตัว XAMPP ที่ผมบอกแล้วนะฮะให้เข้าไปดูในคลิปเก่านะครับนะนะอีกอันนึงก็คือ Joomla สามนะครับผมนะโอเคนะครับนะนะทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยผม กำหนดได้เป็นสี่ข้อใหญ่ๆ ดังนี้นะครับนะก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะอะไรฮะ ติดตั้ง Joomla เราก็ต้องมีโปรแกรม Joomla ก่อน ฉะนั้นก็ต้องเข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะพอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็สร้าง Database กับ MySQL นะฮะนะฮะสร้าง Database กับ MySQL นะพอเราสร้าง Database กับ MySQL เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดใครใช้ตัว XAMPP เนี่ยนะครับนะก็อาจจะต้องมีการ config นะฮะไฟล์ php.ini นะสักเล็กน้อยนะครับนะเพื่อให้ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยนะดำเนินไปได้โดยสะดวกนะไม่ค้างอะไรเงี้ยนะใครเคยติดตั้ง Joomla กับตัว XAMPP อาจจะเกิดปัญหาเช่นมันค้างหรืออะไรเงี้ยเอ๊ะติดตั้งไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็ config ตัวนี้ก่อนนะเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว จากนั้นก็มาเริ่มต้นในการติดตั้งนะครับนะตัว Joomla กันโอเคนะอันนี้ก็คือขั้นตอนดังกล่าว เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ทำทีละข้อนะ step แรกนะเขาบอกว่าอะไรฮะต้องดาวน์โหลด Joomla ก่อนนะผมก็ไปที่ในส่วนของเว็บไซต์ Joomla นะเว็บไซต์ Joomla เนี่ยนะครับนะเราเข้าไปเพื่อจะดาวน์โหลดตัว Joomla มาไว้ที่เครื่องก่อนก็เข้าไปที่นี่ครับ joomla dot org พอเข้าไปแล้วนะครับนะเราจะดาวน์โหลดเราก็กดไปที่เมนูดาวน์โหลดตรงนี้ครับอ่าส้มๆตรงนี้นะฮะกดนะพอเข้ามาที่เมนูดาวน์โหลดแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะกดที่ปุ่มแรกเลยก็คือตรงนี้ดาวน์โหลด Joomla นะ full package ก็กดกดให้มันดาวน์โหลดนะตอนดาวน์โหลดก็จำให้ได้ว่าเราดาวน์โหลดไว้ที่ไดรฟ์ไหนโฟลเดอร์ไหนนะครับผมนะในที่นี้เนี่ยผมผมขออนุญาตผมดาวน์โหลดไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดรอดาวน์โหลดในคลิปนี้มันจะนานนะครับนะผมดาวน์โหลดไว้แล้วผมดาวน์โหลดไว้ที่ในส่วนของเดสก์ท็อปนี่เห็นไหมตอนดาวน์โหลดเนี่ยเราจะได้เป็นไฟล์ .zip มานะดาวน์โหลดเมื่อสักครู่เนี่ยได้เป็นไฟล์ .zip มา เมื่อได้เป็นไฟล์ .zip มาแล้วเนี่ย step แรกแน่นอนครับต้องทำการแตก zip ก่อน ผมก็ทำการแตก zip ไปแล้วคือตัวนี้นะเห็นไหมพอตอนแตก zip มาเนี่ยมันได้เป็นชื่อโฟลเดอร์เดียวกัน คุณจะใช้โปรแกรมอะไรแตกก็ได้นะนะแต่ตอนแตก zip ให้เราดูตรงนี้ครับพอเราแตก zip มาเสร็จพอเรา double click ไปที่ไฟล์ที่แตก zip มาเนี่ยอย่างอันนี้ผมแตก zip มา double click ไปเนี่ยต้องเห็นอะไรฮะต้องเห็นไฟล์ลักษณะนี้นะครับก็คือพอ double click เข้าไปเนี่ยคุณต้องเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า installation เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้โฟลเดอร์นี้ในการติดตั้งนะฮะเห็นไหม double click ต้องเห็นไปอย่างนี้นะครับนะใครอย่าไป double click ในตัวไฟล์ zip นะนะถ้าเกิดเราใช้ระบบ Windows เนี่ยโอเคมันมันก็ double double click เข้าไปดูเลยฮะในในใน zip ได้เหมือนกันนะครับนะแต่คุณสังเกตตรงด้านบนเห็นไหมมันจะมี dot zip อยู่เห็นไหมโครงสร้างมันจะเหมือนกัน ฉะนั้นคุณแตก zip ก่อนนะครับนะแตก zip ใหม่เห็นไหมอันนี้มีโฟลเดอร์เห็นไหมมีรูปคาดอยู่แสดงว่าเป็น zip อยู่ อันนี้ไม่มีตัวคาดนะนะโอเคนะฮะพอเราแตก zip มาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรา double click ไปแล้วเห็นตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยมีโฟลเดอร์ installation แล้วมีไฟล์ PHP อยู่จำนวนหนึ่งพวกนี้นะฮะมี index อะไรพวกนี้นะฮะจากนั้นนะครับนะทำการ rename สักนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเรียกยาก ผม rename เป็นคำว่า Joomla แล้วกันนะพอเรา rename โฟลเดอร์ตรงนี้เสร็จนะครับผมนะเราก็ทำการ copy นะคลิกขวานะคลิกขวา copy นะ copy ไปไว้ที่ไหนนะมันต้องมีมันต้องมีตำแหน่งวางนะไม่ใช่วางที่ไหนก็ได้ในเครื่องนะครับนะ โอเคนะฮะ พอ rename แล้ว copy แล้วนะครับนะ จากนั้นเปิดตัว Control Panel ตัวนี้ขึ้นมาฮะ ตัว XAMPP Control Panel นะ ใครใครใครเปิดไม่ได้หรืออ่าไม่รู้จะเปิดตรงไหนกลับไปดูคลิปที่ผมอ้างอิงนะครับ วิธีการติดตั้ง XAMPP นะครับผมนะ โอเคนะฮะ พอเราเปิดตัว Control Panel ของ XAMPP ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับนะ กดตรงปุ่ม Explorer ตรงนี้ครับ กดครับนะ มันจะวิ่งเข้าไปในอ่า Drive C XAMPP นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะ หรือคุณจะเข้าไปที่ Drive C แล้วโฟลเดอร์ XAMPP เลยก็ได้ พอมันวิ่งเข้ามาที่ C XAMPP แล้วเนี่ยคุณจะเห็นโฟลเดอร์แบบนี้ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc ครับนะพอเข้ามาที่ htdoc แล้วเนี่ย คุณก็ทำการคลิกขวาเพจลงไปครับนะ พอเพจไปก็รอสักครู่ในที่นี้ผมวางไปแล้วนะนะก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า Joomla ซึ่งเป็นโฟลเดอร์เดียวกับที่คุณ rename เมื่อสักครู่ที่เดสก์ท็อปเนี่ยนะของผมนะฮะของคุณอาจจะอยู่ตำแหน่งอื่นนะฮะในอะไรฮะสังเกตนะฮะใน XAMPP htdoc ใน XAMPP htdoc ต้องมีโฟลเดอร์นะโฟลเดอร์ Joomla ของคุณนะที่คุณ rename ไว้เมื่อสักครู่เนี่ยแล้วมาวางไว้ใน htdoc เนี่ยนะพอดับเบิลเข้าไปใน Joomla เนี่ยคุณต้องเห็นเลยฮะคุณต้องเห็นเหมือนกับที่คุณวางอยู่บนเดสก์ท็อปนะเห็นไหมหรือเห็นเหมือนกับที่ตอนคุณแตก zip ไฟล์มานะ ก็คือมีโฟลเดอร์ installation แล้วก็มีไฟล์ PHP index อยู่จำนวนหนึ่งนะก็ได้แบบนี้แล้วนะ htdoc มีโฟลเดอร์ Joomla นะก็คือตัวโปรแกรม Joomla แล้วเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เสร็จในส่วนของขั้นตอนแรกนะก็คือดาวน์โหลด Joomla แล้วก็นำไปวางไว้ที่อ่าที่อันควรนะครับ ก็คือ XAMPP htdoc เพราะว่าเราใช้ตัว XAMPP นะครับนะ step ต่อมาเนี่ยเราทำการ create database ครับนะกับ MySQL นะ step ต่อมาตัวนี้นะฮะนะ create database นะหรือสร้าง database นะกับ MySQL นะครับก็มาที่ในส่วนของ XAMPP Control Panel เช่นเดียวกัน ที่ในส่วนของ Service MySQL ตัวนี้นะครับ กดตรง admin ตรงนี้ครับนะ admin ของ MySQL นะครับก็คือปุ่มนี้กดนะให้มันเปิดไปที่ไหนฮะ ให้มันเปิดมาที่ในส่วนของ PHP MyAdmin นะของใครถ้าเกิดอ่า config ไว้ให้มีการล็อกอินก็ล็อกอินเข้าไปนะครับนะล็อกอินเข้าไปนะทีนี้พอล็อกอินเข้ามาเสร็จเนี่ยนะครับนะอย่าเพิ่งมือมือสนกดไปที่ไหนนะครับนะเดี๋ยวผิด step นะครับนะนะพอเข้ามาที่ในส่วนของ PHP MyAdmin แล้วเนี่ยกดไปที่แท็บ Database ตรงนี้ครับนะพอกดมาที่แท็บ Database อันนี้คือขั้นตอนการสร้าง Database นะครับนะผมตั้งชื่อ Database ว่า Joomla นะ Acceleration เพื่อความมั่นใจก็เลือกเลือกสักนิดนึงก็ได้นะครับนะอ่าเลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะเมื่อได้แล้วนะครับนะพิมพ์ชื่ออะไร Database อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ แต่พิมพ์แล้วต้องจำให้ได้ เดี๋ยวตอนติดตั้งต้องใช้นะจากนั้นนะครับนะกด create พอกด create เสร็จนะครับผมนะมันจะวิ่งเข้ามาที่ในส่วนของ Joomla Database Joomla ดูตรง status ตรงนี้นะครับ ต้องวิ่งมาแบบนี้นะทางใครมันไม่วิ่งมาก็กดไปที่อะไรฮะทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะกดนะเพื่อให้มันวิ่งมาที่ Database Joomla แบบนี้นะครับผมนะเมื่อเข้ามาที่ Database Joomla แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับนะจากนั้นนะครับนะคลิกไปที่นี่ครับนะ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย privilege อะไรนะครับนะ กดตรงนี้นะเพื่อเพื่อกำหนด username password ให้กับ database ลูกนี้ครับนะก็คือจะกำหนด username password ให้กับ database ที่ชื่อว่า Joomla กดตรงนี้นะครับนะกด privilege อะไรตรงนี้นะฮะกดปุ๊บนะฮะจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้คือการกำหนดสิทธิ์เห็นไหมฮะมันบอกว่าอ่าคุณจะมีการกำหนดสิทธิ์นะให้การการใช้ database ที่ชื่อว่า Joomla นะครับนะกดด้านล่างครับตรงนี้ครับ add user account ครับกดนะพอพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราก็ทำการกรอก username นะฮะตรงช่องแรกอันนี้เป็น username นะครับนะผมตั้งชื่อว่า dw underscore Joomla อ่าอันนี้ก็จำให้ได้ด้วยนะ user ใคร user มันนะครับผมนะตรง host name ตรงนี้ให้เลือกเป็น local นะครับนะเลือกเป็น local จากนั้น password ในที่นี้สำคัญนะนะจำให้ได้ด้วยนะกรอกสองครั้งนะครับผมนะนะสิ่งที่คุณต้องจำให้ได้ก็คือ หนึ่ง ชื่อฐานข้อมูล สอง ชื่อ data อ่าชื่อ username ที่เรากรอกตรงนี้นะสามก็คือ password ที่คุณกรอกไปตรงนี้ต้องเหมือนกัน สอง อัน แล้วก็จำให้ได้ด้วย เพราะว่าตอนติดตั้งต้องใช้นะครับผมนะโอเคนะครับนะนะผมก็เมื่อกำหนดค่าได้แล้วนะครับนะนะเพื่อกำหนดค่าได้แล้วเนี่ย scroll ลงมาด้านล่างครับนะ scroll ลงมาด้านล่างอ่าเลือก check all ตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้ check all นะตรงนี้นะนะตรงนี้ check all แล้วกันนะกันความผิดพลาดเลยไว้นะจากนั้นนะครับนะ scroll ลงมาด้านล่างครับกด go ครับกด go นะครับกด go ปื๊ดนะเรียบร้อยแล้วนะครับนะดูตรงไหนล่ะดูตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะขึ้นว่าตรงนี้นะ add new user เรียบร้อยแล้วนี่ตรงนี้ add new user นะแล้วเป็นป้ายเขียวๆนะเราจะได้ user ตัวนี้ขึ้นมาก็คือ dw Joomla นะครับผมนะกับ database ที่ชื่อว่า Joomla นี่จำไว้ด้วยแล้วก็ password เมื่อสักครู่โอเคนะครับนะอันนี้ก็คือ step ของการสร้างในส่วนของ database เรียบร้อยแล้วนะพอเราสร้าง database เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมา step ต่อมาก็คือ config php.ini อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะ config ยังไงเพื่อให้การติดตั้งไม่มีปัญหาสำหรับตัว XAMPP นะครับผมนะผมก็ไปที่ในส่วนของตัว XAMPP Control Panel เช่นเดิมครับนะจากนั้นนะครับนะกดไปที่ Explorer ตรงเนี้ยนะเหมือนที่เรา copy Joomla วางนะปุ่มเดียวกันกดปุ๊บกดที่ Explorer ตรงนี้เพื่อให้มันวิ่งเข้ามาที่นี่ฮะเพราะว่าไฟล์ php dot ini ที่เราจะ config เนี่ยมันอยู่ในโฟลเดอร์ในนี้นะครับนะจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาที่ในส่วน C XAMPP แล้วเนี่ยนะจากนั้นมองหาโฟลเดอร์ชื่อว่า PHP ครับ PHP อันนี้นะดับเบิลคลิกครับนะเพื่อเข้าไปในโฟลเดอร์นั่นเอง มองหาไฟล์ที่ชื่อว่า php dot ini ครับ อ่าอยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นี่นะครับผมนะถ้าของใครมันไม่โชว์นามสกุลอะไรก็ดูตรงนี้นะครับนะเป็น configuration setting นะ ก็ทำการเปิดนะครับนะเปิดกับ text editor อะไรก็ได้นะในที่นี้ผมเปิดกับตัว Sublime ตัวนี้นะครับนะเปิดขึ้นมานะเปิดกับ text editor ตัวไหนก็ได้ แล้วไปที่บรรทัด สามร้อย กว่าๆนะครับนะผมจำไม่ได้บรรทัดนะสามร้อย กว่าเท่าไหร่ขอ search แล้วกันนะมันจะเขียนว่าประมาณว่า max execute time นะครับนะของเดิม default เนี่ยเป็น สามสิบ นะสามสิบ มั้งนะขอใช้มั้งแล้วกันจำไม่ได้แน่นอนนะผม config ไปแล้วตอนผมเขียน PHP อะไรพวกเนี้ยนะฮะ นะให้เราเปลี่ยนนิดนึงนะผมเปลี่ยนเป็น สามร้อย ใส่ศูนย์ไปตัวหนึ่งนะบรรทัดอ่าโอเคสามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับนะแต่ตรงแต่อย่ายึดหมายเลขบรรทัดนะให้ยึดตรงนี้นะครับนะ max execute max execution time นะเท่ากับตัวเลขเอามันเยอะๆหน่อยในนี้ก็ผมเอาเป็น สามร้อย แล้วกัน นะของเดิม สามสิบ เติมศูนย์ไปตัว นะครับผมนะจากนั้นก็ทำการเซฟครับเซฟไฟล์นี้นะถ้าเกิดใช้ tool ตัวไหนก็ดูวิธีเซฟอันนั้นนะพอเซฟไฟล์นี้เสร็จนะครับกลับมาที่ในส่วนของ XAMPP Control Panel ครับ ตัวนี้นะครับนะ ทำการ stop ตรง Apache นะฮะ Apache ตรงนี้นะฮะ stop ตรงนี้ครับ stop จากนั้น start นะพูดง่ายๆก็ restart เว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับนะ stop start นะครับตรง Apache นะครับเพื่อให้มันอ่านค่า php.ini ขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับในที่นี้ก็คือในส่วนของ config PHP เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะเริ่มติดตั้ง Joomla แล้วนะครับผมนะโอเคนะวิธีการติดตั้ง Joomla ไม่ยากเลยนะครับผมนะนะก็ไปที่เบราว์เซอร์ครับ เปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับนะอ่ะพิมพ์เลย localhost localhost slash joomla อ่ะเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงนะตรง localhost slash นะตรงคำว่า Joomla ตรงนี้คือชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับนะคือชื่อโฟลเดอร์ที่เราวางนะฮะ วางตัว Joomla ไปนะก็คืออะไรฮะที่คุณเข้าไปที่ในส่วน Explorer เนี่ยแล้วคุณวางไว้ที่ htdoc ตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยนะตัวตัวเนี้ยนะก็คือตรงเนี้ยนะ xampp htdoc เนี่ยโฟลเดอร์ Joomla ฉะนั้นคุณต้อง localhost slash Joomla ถ้าเกิดโฟลเดอร์ Joomla คุณเป็น abc ก็เป็น localhost slash abc นะครับนะนะฉะนั้นถ้าเกิดใครอินดี้นะตั้งชื่อโฟลเดอร์เองก็ให้จำหลักการไว้นะครับนะพอเราเรียกพอเราเรียกมาแล้วในส่วนของ localhost slash Joomla เนี่ยมันจะ redirect มาที่ในส่วนของ folder installation ให้เรานะใน step แรกที่มีการเรียกใช้ Joomla นะถ้ายังไม่มีการติดตั้งเนี่ยมันจะเริ่มการติดตั้งให้เรา นะครับผมนะโอเคนะครับนะอันนี้ step แรกดู step ตรงนี้เขาจะมี step หนึ่ง step สอง step สามเดี๋ยวเราทำไปทำไปเนี่ยมันจะไหลไปตาม step ตรงที่เขาเขียนไกด์ไว้ให้นะครับผมนะโอเคนะเราเริ่มติดตั้งกันนะ step แรกนะครับผมนะเลือกภาษาโอเคเราทำเว็บภาษาไทยก็เลือกไทยนะชื่อเว็บชื่อเว็บ อ่าสมมุติว่าผมจะทำเว็บไซต์ผมก็คือ DwThai.com นะครับนะอ่าสอน นะก็คำอธิบายเว็บนะครับนะตรงนี้พวกนี้เราพิมพ์ไปก่อนก็ได้นะพิมพ์ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบ back back end ให้เราแก้ไขอะไรต่างๆได้หมดนะครับผมนะอีเมลของคุณ นะพยายามใช้อีเมลจริงนะครับนะ เพื่อฝึกเป็นนิสัยของเรานะครับผมนะโอเคนะครับนะชื่อผู้เข้าระบบอันนี้เป็นชื่อผู้เข้าระบบของนะฮะของ Joomla นะจำให้ได้ด้วย นะครับผม อ่าจำให้ได้ด้วยนะครับผมนะ username password อันนี้เป็นของ Joomla นะไม่ใช่ของ MySQL นะของ Joomla ก็คือของเว็บไซต์เราที่เรากำลังสร้างขึ้นเนี่ยนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเข้าไปบริหารจัดการเนี่ยต้องใช้นะของผมตามนี้ของคุณตั้งอะไรก็จดไว้ด้วยนะครับอันนี้ของ Joomla นะครับนะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมนะก็กดต่อไป พอกดต่อไปเสร็จนะครับมามันจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองดูตรงนี้นะที่ผมบอกไว้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สามมาขั้นตอนที่สองแล้วนะชนิดของฐานข้อมูลโอเค MySQL โอเคใช้ เอ พี ไอ ตัวนี้ถูกต้องแล้วแม้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลจำได้ไหมเอ่ยชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลได้มาจากไหนฮะได้มาจาก PHP MyAdmin เมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณสร้างไว้อะนะครับผมนะคุณตั้งชื่อว่าอะไรก็ใส่ตามนั้นนะผมตั้งชื่อว่า Joomla นะครับผมนะ DW Joomla นะครับผมนะ Password อันนี้เป็น Password อะไรฮะ Password ของฐานข้อมูลนะครับนะ Password ของฐานข้อมูล นะ อันนี้เป็น Password ของฐานข้อมูลจากนั้นชื่อฐานข้อมูล อ่านะครับผมนะทีนี้ พอเรากรอกเรียบร้อยอันนี้อันนี้ก็คือชื่ออะไร username password MySQL นะครับนะนะของ MySQL ที่เราเซตกับ PHP MyAdmin เมื่อสักครู่นะครับนะใส่ password ไปด้วยจากนั้นชื่อฐานข้อมูลชื่อฐานข้อมูลก็คือที่เราสร้างกับ PHP MyAdmin เมื่อสักครู่เช่นเดียวกันนะทีนี้คำหน้านำหน้าชื่อตารางอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะอันนี้เขาตั้งติดอ่าตั้งมาให้นะครับผมนะผมก็ใช้ค่า default แล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็กรอกได้ตามนี้นะ username password ชื่อฐานข้อมูลของใครของมันนะครับถ้าตั้งตามคลิปมาก็ดูได้เลยนะยกเว้น password ของใครของมันนะจากนั้นก็กดถัดไปหรือต่อไป นะพอกดต่อไปนะครับนะก็มาสู่ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับนะพวกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ scroll ดูมันสักนิดนึงข้างล่างเนี่ยมันจะเช็คระบบให้เรานะขึ้นใช่ขึ้นใช่ขึ้นใช่โอเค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 นะครับผมนะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะเป็นป้ายเขียวๆส่วนใหญ่ก็จะดีนะครับผมนะโอเคนะฮะอันนี้เราก็เลือกตรงนี้ฮะติดตั้งข้อมูลตัวอย่างนะครับนะอันนี้เขาแนะนำมาให้ว่าเหมาะสำหรับการทำทำเว็บไซต์ที่ต้องการแสดงหลายภาษาอะไรพวกนี้นะนะก็คืออาจจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับนะในที่นี้ผมก็เลือก default แล้วกันก็คือไม่ติดตั้งนะจะเป็นเว็บเปล่าๆนะครับผมนะโอเคก็กดติดตั้งต่อไปนะ step นี้แหละนะถ้าเกิดใครไม่ได้ config ในส่วนของ php dot ini เมื่อสักครู่นะครับผมนะก็อาจจะมีการค้างได้ก็คือรอนานบางที ห้า นาที สิบ นาทีเอ๊ะก็ยัง process ไม่ไปไหนนะครับผมนะฉะนั้นก็ต้องไป อ่า config ในส่วนของ php dot ini ที่แจ้งไปแล้วนะครับนะสำหรับใครใช้ตัว XAMPP นะครับผมนะก็รอสักครู่ อ่าโอเคนะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะมันก็จะแจ้งว่าอะไรฮะขอแสดงความยินดีนะคุณติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับนะทีนี้เรามาดูต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับนะขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับนะให้ทำการลบโฟลเดอร์ installation ทิ้งตัวนี้นะครับนะให้ลบตรงนี้ทิ้งนะครับนะกดลบครับ นะกดลบตรงนี้นะครับนะนะกดลบนะผมกดตรงนี้นะฮะลบโฟลเดอร์ installation กดปุ๊บ อ่านะครับผมนะพอกดลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่า นะครับผมนะให้เรากดตรงนี้ครับผู้ดูแลระบบ นะลองเข้าไปดูอันนี้อันนี้มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคือส่วนหน้าเว็บกับส่วนผู้ดูแลระบบนะผู้ดูแลระบบนะครับนะผมกดไปอ่ะผมลิงก์มาที่แท็บใหม่ นะตรงผู้ดูแลระบบก็คือระบบ back end นะครับนะที่ใช้ในการบริหารจัดการเว็บไซต์ของเรานะครับผมนะ นะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ username password ที่เรากำหนดให้กับแหละ Joomla ตอนขั้นตอนการติดตั้งเมื่อสักครู่นะครับผมนะฉะนั้นถ้าเกิดใครจำไม่ได้นะครับนะก็อาจจะเข้าเว็บไซต์เราไม่ได้ หรือเข้าไปบริหารจัดการเว็บไซต์ของเราไม่ได้นะครับผมอ่ะเราก็ล็อกอินลงไป นะฮะ อ่าเข้าไปดูระบบ back end มันสักนิดนึงนะกดล็อกอินนะเพื่อจะ test username password ที่เราอ่าใช้ตอนติดตั้งด้วยนะครับผมนะที่เรากำหนดไปตอนติดตั้งด้วยนะฮะ นะพอกรอก username password นะถ้าเกิดคุณกรอกถูกนะฮะมันจะเข้ามาที่ในส่วนของหน้า back end นะหรือหน้าแอดมินนะครับนะของ Joomla นะเพื่อใช้ในการบริหารจัดการเว็บไซต์นะครับผมนะเห็นไหมฮะ เข้ามาได้ นะพอเข้ามาได้เนี่ยมันก็จะมีเมนูใช้ในการบริหารจัดการ เช่น จะเขียนข่าวเขียน article อะไรพวกนี้นะก็คุณก็สามารถทำได้นะครับผมนะหรือถ้าเกิดคุณจะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะตอนติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ดูหน้าเว็บก็กดตรงนี้ดูหน้าเว็บ นะมันจะแบ่งเป็น back back end กับ front end หน้าเว็บเนี่ยศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า front end นะครับผมนะก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่คนเข้าเว็บไซต์เราเนี่ยจะเห็นเห็นไหมฮะมันก็จะมีชื่อเว็บไซต์ที่เรากำหนดไว้ตอนติดตั้ง แล้วก็เป็นอะไรฮะหน้าเว็บเปล่าๆเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราไม่ได้ติดตั้งในส่วนของข้อมูลตัวอย่างไปนะครับผมนะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับวิธีการติดตั้ง Joomla นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดนึงนะเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับนะก็คือขั้นตอนตามนี้ดาวน์โหลด Joomla สร้าง Database นะนะในที่นี้ผมสอนสร้าง Database แล้วสอนสร้าง Username Password ให้ MySQL ด้วย จากนั้นก็ config ตัว php.ini สักนิดนึง จากนั้นก็เริ่มการติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จก็จะได้เว็บแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนะโอเคนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของวิธีการติดตั้ง Joomla นะครับนะโดยใช้ Tool XAMPP แล้วก็ใช้ Joomla สาม นะครับผมนะสำหรับท่านใดเนี่ยที่บังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้คลิปความรู้นะครับนะจาก DwThai.com เนี่ยนะครับนะที่ DwThai.com เนี่ยก็มีคลิปความรู้หลากหลายนะครับนะก็คุณก็อาจจะเข้ามาที่ในส่วนของอ่า channel ของ DW ไทยได้นะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้ครับนะ YouTube slash DW Thai อย่างเดียวก็ได้นะครับผมนะ youtube dot com slash DW Thai นะครับนะก็เข้ามาที่ช่องนะครับนะมันก็จะมีในส่วนของอคลิปอื่นๆ ให้คุณได้ศึกษาหาความรู้นะครับผมนะนะไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้อย่างเดียว แล้วก็มีในส่วนของเว็บไซต์นะเว็บไซต์ก็คืออ่าอันนี้ก็จะมีบทคงบทความอะไรให้อ่านนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของ Fan Page ด้วยนะแฟน Fan Page ก็มีนะครับผมนะ Fan Page ก็เข้าไปที่นี่ฮะก็ facebook dot com slash web dw thai นะครับผมนะหรือต้องการจะอีเมลอะไรมาก็อีเมลได้ตามนี้นะครับผมนะโอเคนะครับนะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะที่คนต้องการเริ่มต้นทำเว็บไซต์โดยระบบ Joomla นะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ